เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus New MG VSHEV ไก่ทอด KFC
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มนะครับ และคณะกรรมการที่น่ารักทั้ง3ท่าน พี่ไก่ พี่ผัดไทย และพี่ตงทงครับ
Good morning และ Good morning
และช่วงนี้สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus รถยนต์ MG และ
KFC
ใครพาอาริชอมมาเมดมาด้วยฮะเนี่ย
ดิฉันคือเจ้าของกรมทางเหลืองค่ะ
หลวงหลวงหลวง
ฉันรู้ว่าตะไคร่ขึ้น
ทำไมคะ
เหมือน Little Mermaid
ฉันกลัวว่าแขกรับเชิญมาแล้วจะมองไม่เห็นฉัน
อ๋อก็เลยทำตัวให้เด่นไว้ก่อน เหมือนแต่งตัวมาต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะ
ต้อนรับแขกทุกเทป
แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะฮะเป็นคู่จิ้นคู่วาย
ใครอะฮะ
มาสองท่านก็คือน้องชีต้าชนพิพัฒน์และพัตเตอร์ผู้เบศครับ สวัสดีครับ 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 โอ้โห
สวัสดีค่ะ
เป็นไงคู่จิ้นคู่วายเอาจริงชีต้าเคยมารายการเราแล้วตอนนี้โตเร็วมาก
เคยมารอบหนึ่ง
ใช่ตอนนั้นยังเด็กๆ
ตอนนี้ชีต้าอายุเท่าไหร่แล้วอะ
โอ้พูดเลยครับพี่
พี่ตรง75แล้วก็ยังพูดได้
อ๋อ อุ้ยไม่ถึงนะครับพี่ผม
ไม่อยู่ไม่น่าถึงหรืออะไรไม่น่าถึง
อ๋อ ไม่ใช่
เจต้าโตเร็วมาก
อ่ะชีต้าอายุเท่าไหร่ลูกอายุเท่าไหร่
22ครับตอนนี้22 ครับ
22 เอง
22
22
ใช่ครับ
นะแล้วพัตเตอร์ฮะ
23ครับ
อ๋อ23 เราเป็นคู่จิ้นกันใช่ไหมยังไงไปจิ้นกันได้ยังไงฮะ
โอ้
เรื่องราว
เล่นซีรีส์ด้วยกันครับผมใช่ครับชื่อเรื่องว่าเสิร์ฟ
อ๋อ เหรอ
เสิร์ฟรัก Lucky Love ครับ
รัก Lucky Love ครับ
มารายการเรา
ครับผม
ไปฝึกทำอาหารมาด้วยหรือเปล่าฮะ
ฝึกชิมอย่างเดียว
ฝึก แสดงว่าลิ้นดีขึ้นเตอร์ฮะ
ครับผม
ทำอาหารไหมครับ
ปกติทำฮะแต่ว่ากินคนเดียวฮะ
อ้าวอะไรที่เราทำกินคน
ได้
ใช่
เดียว
อันนี้ทำแล้วกินคนเดียวได้หนูทำอะไรหนูทำอะไรได้กินคนเดียว
คนอื่นก็ต้องกินได้แล้ว
ไข่ต้ม
ฮะ
ยากมาก
ข้าวอะไรฮะ
ไข่ต้มต้มไงให้อร่อยครับ
เออ
น้ำต้องเดือด
ใส่น้ำแร่ฮะน้ำแร่
น้ำต้องเดือดบอกเข้าไปลูก
น้ำต้องเดือด
อ่าน้ำเดือดก่อน
น้ำต้องเดือดแล้วต้องใช้น้ำแร่น้ำแร่เนี่ยจะทำให้ไข่เค็มแล้วเหมือนไข่ออนเซ็นใช่ไหม
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมพี่
เฮ้ย
ไม่อันนี้เดาเอา
อ๋อว่าแล้ว
ใช้น้ำแร่ต้ม
ถ้าพร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับทั้งสองท่านมาเลยคร
ครับผม
ครับ
ับ
รัก
โหแย่แล้ว
มาครับทั้งสองท่านเดี๋ยวเราจะเล่นนะฮะเกมปริศนาเมนูทายภาพนะฮะถ้าใครทายถูกนะคุณจะได้เลือกวัตถุดิบจาก CMC ของเราทั้งหมด9อย่างนะฮะผู้ที่แพ้เลือกแค่6อย่างนั่นเองครับ
ได้ครับ
มาครับเมนูปริศนาทายภาพ
ฮะ เหรอ
จำนะฮะอันนี้เป็นการใช้ความจำถ้าหลังจากผมถามคำถามแล้วใครทราบคำตอบกดกระดิ่งตอบได้เลยและผมจะถามว่า
เฮียหมูก็จะต้อง
เนื้อปูมีทั้งหมดกี่ภาพครับ พัตเตอร์
กดทำไมวะ
รู้เหรอพี่
กี่ภาพกี่ภาพ
3ครับ
3เป็นคำตอบที่ไม่รู้ว่า ผิดครับ
โอ้
อ๋อ
ย
โอเค
ชีต้ากด
ชีต้ากด ชีต้าตอบว่า
2ครับ
มีทั้งหมด2ภาพ
ขอร้องเถอะ
มั่นใจไหม
มั่ว
มั่วมั่วเหรอเป็นคำตอบที่มั่วแต่เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
โอ้ จริงปะเนี่ย
ถูก
เออ
นี่เนื้อปู มี2ภาพนั่นเองฮะ
ก็จะนึกว่ามันหมู
ชีต้าครับเฮ้ยวันนี้ไม่มีอะไรเลยเหรอ เฮ้ยทำไมผมไม่มีแล้วมันฮากว่า
หมดมุก
มาครับชีต้าเชิญ
ได้ครับ
มาชีต้า9อย่างอาทิตย์ละอย่างทีละไม้ทีละไม้โอ้โหเราดิโลปะเนี่ยรีบกระเทียม
ได้ครับรีบรีบรีบ โอเคครับ
กระเทียมต้องมีของมันต้องมี
มารัวๆเลย กระเทียมหมูบด
หมูบดของมันต้องมี
เฮ้ยได้อยู่
เนื้อไก่
เนื้อไก่ของมันต้องมี
เนื้อหมู
โอ้ยเลิศ
อะไรวะเนี่ย
อะไรอะดวงจูนะเราถือว่าไม่ได้อะไร
กี่อันแล้ว
อ๋อครับ
เลยฮะ แล้วก็มะนาวเฮ้ย
อู้
เฮ้ย
พริก
โหเลิศ
ขึ้นช่ายเท่าไหร่แล้ว
เฮ้ย
เยอะเลย
7 แล้วอีก2อย่าง และหมูสามชั้นโอ้โหเนื้อ
ยัง
โอ้โห
เยอะมาก เนื้อเยอะมาก
อะไรเนี่ย
สุดท้ายเส้นนี้โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหยากเก
อุ้ยไปทำอะไรเนี่ย
ิน
เนื้อสัตว์ไปทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่เอาไปหมดเลย
โอ้ยขึ้นช่าย
ต้องหมดแล้ว
เดี๋ยวที่มี
ได้แค่โอเค
หมูมันหนัก
ความเปรี้ยวมาให้
มาครับบัตเตอร์
ไอ้นี่เลยเอาเนื้อสัตว์บดให้หมด
ทีละอันทีละ
นี่ฮะ
แคลายเฮ้ย
บดให้หมดรวนเป็น
อ่ะ
แครอท
พ่อ
อ๋อ
ตลอดเหรอ
ตลกจังเลยอ่ะ
โอเคตะไคร้เอ้ยตะไคร้อันนี้
ฮะ
ไม่ได้
มา มะละ
เฮ้ยโหจบแล้วมั้ยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยของดี
สาระแหน่เฮ้ยพัตเตอร์มา
แย่แล้วว่าผมกำลังแย่มากๆแล้วตอนนี้
ได้ละ
ไอ้หมูบด โอเค
หมูบด
เฮ้ยอย่างน้อยก็มีเนื้อหนึ่งแล้ว
ตอนนี้ผมคิดเมนูในหัวไม่ออกเลยครับ
สั่งช่วยเลยสวยจังเลยไม่ได้อะไรเลยฮะ
แหมคนหนึ่งล่ะก็เกือบเนื้อล้วนแล้วและอีกคนหนึ่งก็เกือบจะผักล้วนๆเช่นกันล่ะน้องชีต้าแล้วก็มือดีเกินจนได้เนื้อสัตว์มาเต็มไปหมดดีนะยังมีเส้นมาหนึ่งผักมาหนึ่งคิดดีๆนะครับเราว่าจะทำอะไรเอ้าส่วนน้องพัตเตอร์แล้วก็มีเนื้อมาหนึ่งนั่นก็คือหมูบดจะประกอบเป็นอาหารประเภทไหนล่ะก็ลองคิดกันดีๆนะครับเอ้าเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมนะครับ
อันนี้ก็เนื้อเยอะเหลือเกินอันนี้ก็แทบ
ไอ้เนี่ย
ผัก
ไม่มีเนื้อเลย
เดี๋ยวหมูมะนาวเลย
อ่ะให้เวลาคิดกันว่าทำเมนูอะไรครับแล้วเดี๋ยว
แต่ว่าเราไม่ต้อง
ได้ครับ
ช่วงหน้าเรามา cooking กั
คิดหรอกเพราะเดี๋ยวพี่ไก่ก็ต้องไปเป็นพี่เลี้ยง
น
ตอนนี้กำลังเศร้าอยู่ข้างใน
นี่หมูบดครับ
ไม่ต้องเศร้าสาระแหน่
สาระแหน่อันนี้คือเราหยิบได้แค่นี้แล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ป่ะครับ
ถูกต้องแล้วครับ
โหแย่จัด
หมู แล้วเอาแล้วเนี่ยครับโอเคฮะได้ครับ
หมูบดคือกล่องไหนอะครับพี่
พี่บัตเตอร์ได้แล้วหมูบดครับ
เออ อ๋อนี่ไง
ขอบคุณครับมะนาว
นี่มันบะหมี่เส้นหมี่สีอะไร
พี่คิดเมนูให้ผมหน่อย
ขอโทษครับ
คิดเมนูให้ผมหน่อย
นี่ค่ะลูก
อันนี้คือเริ่มทำได้เลยเหรอ
แล้วเนื้อหมูแล้ว
มีโอกาสนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเชฟเคยทำอาหารมาก่อนแล้วแต่ว่า
ก็เดี๋ยวคว้านข้างในก่อน
เนี่ยลิ้นผมก็
โอเคหั่นเป็นบ้อง
วิธีการทำนี่ต้องขอความช่วยเหลือครับ
ผมแอบคิดเป็นมะระยัดคือเท่าที่วัตถุดิบมันมีนะฮะตอนนี้ก็ตอนแรกคิดไม่ออกเลยว่าทำอะไรแต่ว่าพอดูไปพอดูมาแล้วเนี่ยสองอย่างเนี้ย
หมูมะนาว
ได้สองอย่างมะระยัดไส้คิดว่าไปรอดแน่ๆแต่ไอ้สองตัวเนี้ยจะทำของเราพังหรือเปล่า
อ๋อใช้ได้อ๋อนี่คือแบบเป็น feel เครื่องปรุง
สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม ไลฟ์ลี ทิพยประกันภัย
กลับมาช่วงที่2ของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมไลฟ์ฟรีและทิพยประกันภัย มีใครอยากได้ตัวช่วยไหมหรือว่าอยากทำเองเลย
อยากได้มากเลย
โอ้โหอยากได้มากเลยครับตอนนี้
ชีต้าตอบถูกคนแรกเนาะได้จับไข่ก่อนกติกาง่ายๆนะครับพัตเตอร์ในนี้มีไข่ทั้งหมด6ฟอง3ฟองเป็นชื่อคณะกรรมการที่จะมาช่วยเราแต่อีก3ฟองไม่มีชื่อคณะกรรมการเท่ากับช่วยตัวเองนะครับพัตเตอร์ตอบถูกคนแรกครับ
ทำเอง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 
ทำเองได้ไงพี่บัตรไทยช่วย
ของเยอะ
เลยพัตเตอร์ครับ1ฟอง
ทำเอง
ดีดเข้ามือมาเลยเมื่อกี้โอ้โหมันแตกต่างจังอะพี่
ไก่ไป
เสียใจด้วยนะ
แสดงว่า
เราอะ
พี่ไก่
พอได้พี่ไก่
เสียใจด้วยนะแหมนั่นได้พี่ไก่เชียวนะครับถึงของพัตเตอร์เราจะจับมาได้ละไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็ดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็แก้ตัวจับได้พี่ไก่มาเป็นผู้ช่วยละสบายไปเลยล่ะครับและทางด้านน้องชีต้าก็ไม่ใช่ย่อยนะครับของเยอะแล้วก็ยังได้พี่ผัดไทยมาเป็นผู้ช่วยเพิ่มเข้ามาอีกโอ้โหสบายละครับงานนี้แบบนี้ก็หายห่วงทั้งสองทีมเลยนะครับ
และต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่ก็จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยเริ่มเลยครับมีเวลาทั้งหมด 20 นาทีนะฮะ
เริ่มแล้วใช่ไหมตอนนี้เราเริ่มแล้ว
บดใส่ไปให้หมด
อะไรยัดไส้ฮะ
เริ่มเลยเริ่มเลย
รีบเปิดเตาแก๊ส
ช่วยผมหน่อยครับ
ยังพี่จริงเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเหรอพี่
นี่นะก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
นี่พัตเตอร์เรามีตัวช่วยอย่างดีนะฮะนี่เลยครับน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมนะครับบอกเลยครับว่าเขาใช้พริกอย่างดีนะครับทำอย่างพิถีพิถันไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สีไม่ใส่สารวัตถุกันเสียและที่สำคัญพกพาง่ายมากๆเลยครับนี่ ตัวช่วยของเรานะครับนี่
ช่วยผม
ไก่ก็มี
ไม่อ่ะแล้วจะอะไรมีไก่ด้วยนะ
จ้าจะทำอะไรอ่ะเราได้เนื้อเยอะมากเลย
อ่ะปนกันไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย
ทำแบบหมูมะนาวไหม
มันไม่ได้พริกมา
ก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
แต่อย่างละนิดพอมันเยอะ
เอาทุกอย่างหมดรวมกัน
ใช่
โอ้ยแล้วได้เนื้อมาเยอะแล้วก็ปั่นรวมกันไปซะเลยสิครับมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลา มีของเยอะแล้วก็ต้องใช้เยอะใช่ไหมล่ะครับน้องเอาส่วนน้องพัตเตอร์แล้วก็กำลังคว้านไส้มะระออกแหมคว้านจนทะลุหมดจดเลยทีเดียว
เก็บ
เมื่อกี้อะไรไปบ้าง
เรียบร้อยเก็บ
อ๋ออันนี้เรา
เมื่อกี้ใส่อะไร
ต้มจืด หมูบดยัดมะระอะไรเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มะระยัดไส้เออมะระยัดไส้เฮ้ยแต่โชคดีนะ ตรงที่เราได้เมนหลักมา2อย่างเนี่ยน้องพี่ไก่
ไม่งั้นแย่แล้วถ้าไม่มีเนื้อหมูเมื่อกี้
เปิดนิดนึง
ผมใส่น้ำปลาไปแล้วน้ำมันหอย
ให้ดีๆโอเค
อันนี้เขาก็บดเมื่อวันก่อนก็ทำอย่างนั้น
ไก่ใช้ตัวช่วย
พอแล้วลูก
โอ้โหแน่นๆไปเลยพี่ไก่
แต่เขาก็เจอ
เลยหมดเลยหมดรวมกันเลย
เดี๋ยวมันสุกขึ้นมาเองเดี๋ยวมันจะค่อยสุกขึ้นมาแต่เธอไม่ต้องให้สุก 100% นะไฟเธอไม่ต้องแรงมากเธอเปิดไฟ 18 ไม่ได้เลยจ้ะ วางกระทะวางกระทะ
อย่าทำน้องอย่าตีน้อง
เจียวไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะค่อยๆสุกของมันเอง
ได้ครับผม
และครัวน้องพัตเตอร์แล้วก็เอามะระแล้วก็แครอทไปต้มน้ำแล้วล่ะครับผมส่วนหมูบดครัวนี้แล้วก็ดูน่ากินทีเดียวเชียวนะครับน้องชีต้า
เดี๋ยวก่อนนะคะ หมูคุณแม่เนี่ย
บะช่อสูตรบ้านฉัน
หนูว่าคุณแม่ขาพอมันสุกสักนิดนึงคุณแม่แล้วเอาสายยางต่อเข้า
ต้มจืดเนาะ
หนูก่อน
จืดมันก็จะจืด
แล้วก็ถั่วป่นพริกป่นนะหนู
ถั่วป่นอยู่นี่แม่ขา
เอ้ยใช่เหรอ
ถั่วลิสงป่นอ่านสิเดี๋ยวมันตกความเดี๋ยวมันตกความ
อันนี้ทำโจ๊กเหรอพี่ผัด
น้ำโจ๊กค่ะพอดีคุณผู้ช่วยเขาไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ยากครับไม่ยากไม่ยาก
ฉันคุมพฤติกรรมของเธอนะฉันหักคะแนนเธอ
ถ้าเกิด
หักเพราะอะไร
เพราะเธอปล่อยให้
อย่าหมุนแรงมากเดี๋ยวแตก
คนแก่มาจับมีวิธีเดียวเท่านั้นที่จะไม่หักคะแนนเธอ
ทำยังไงคะ
เธอยอมเป็นของฉันเธอ
เออดีเนาะรายการนี้เราหาพ่อ
เคี่ยวจนกว่ามันจะงวดไหมคะ
เขาทำเป็น
เอาชอบงวดนี้หรืองวดหน้าต่อด้วย
แบบนี้ไม่ใช่ง่ายนะ คนธรรมดาหรือว่านี่หั่นแบบนี้ไม่ได้นะ
เดือดแล้วเอาไปนั่ง
อันนี้ยัดไส้ยัง
ทำเป็นน้ำต้มยำไงใส่ลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำใส่
ไม่มีอะไร
น้ำปลาอยู่นี่ไปเอาน้ำตาลมาน้ำตาล
น้ำตาลทรายอยู่ไหนคะน้ำตาลทราย
9 นาทีสุดท้าย
ทันใช่ไหม
เฮ้ย ทำไมคนที่ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยเขาไม่มาช่วยเนาะ แสดงว่าก๋วยเตี๋ยวเขาไม่อร่อยแน่เลยอ่ะ
ควรแล้วชิมก่อนได้ไหม
แล้วชิมแล้วน้องจะรู้เอง
ไม่สุก
เอาแบบรสจัดๆเลยนะเพราะเวลามันโดนชิมเข้าไปมันจะเบาลง
เทใส่นี่ครับ ตะแกรง
7 นาทีสุดท้าย
ใครแคร์
ไม่มีใครแคร์แล้วก็ปรุงต่อไปนะครับสำหรับครัวของน้องชีต้าและมะระก็กำลังยัดไส้แล้วล่ะครับสำหรับครัวของน้องพัตเตอร์
เราใส่น้ำอ่ะไม่รู้จะ
เปรี้ยวไปไหมครับผมชอบกินเปรี้ยวอ่ะมันเปรี้ยวไปป่ะครับ
ไม่
แต่เราไม่ได้ใส่นี่หมดนะ
มีซึ้งไหมครับ
ใช่ไหมเราไม่ได้ใส่นี่หมดนะ
ข้างล่างมันมีซึ้งเลย
เออปรุงให้ดีนะลูกนะ
เอาอีกไหมฮะเดี๋ยวผมไปขโมยของข้าวมาให้
ไม่ได้เดี๋ยวลงไป
ได้ก็ดี
เช็ด
โอเค
เอาทิชชู่นู่นไป
มะนาวเป็นไงตอนนี้โอเคแล้วใช่ปะ
โอเคครับ
เอาเสิร์ฟแบบนี้ไหมเสิร์ฟแบบนี้ไหม
ใหญ่ไปเถอะ
นี่คือใหญ่เหรอ
5 นาทีสุดท้ายแล้วนะฮะ
เอาถ้วยนี้ดีกว่า
ฝาปิด
ฝาปิดฝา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 
มีการดอย
ไม่เกิดนะพี่พี่เห็นด้วยเหรอตกใจเลย
ขอ
ครับผม
ไอ้ซี่อะลูกเออนั่นแหละ
ทอดทั้งมะระเลยใช่ไหม
ใช่สิ
โอ้โหแล้วสูตรใหม่ทอดมะระยัดไส้โอ๊ยแปลกเข้าไปเองอ่ะแล้วน้องชีต้าชิมเส้นเปล่าๆทำไมอ่ะหรือว่าแค่เช็คว่าลวกได้ที่หรือยังแน่เลย
เธอคิดว่าเส้นพอไหม
น้ำที่แน่น
นุ่มพอยัง
น่าจะยัง
เดี๋ยวมันพองนะ
แต่อันนี้
น่าจะต้องอีก
ใช่ไหม
สักหน่อยไหมครับ
ฮะไม่ได้เหรอยังแข็งเหรอ
ผมว่ายังแข็ง
แต่เส้นน้อยไปด้วยนะ
ไม่เดี๋ยวบวมนะ หรือว่าจะเสิร์ฟ
พอ
มันเหมือน
เหลือกี่นาทีนะครับพี่
4 นาทีครับ4 นาที 40
ว้ายเร็วๆเดี๋ยวทอด
อุ้ยโอ้โหทอดทำไมยากว่ะ
ผมว่าไม่อ๋อแต่เราหั่นบางครับ
หั่นบาง
เอออันนี้
ลองใส่น้ำนะครับ
แล้วนี่มันยังไม่
โอ้โหจบ
อ่ะเจียวอ่ะเจียวไป ขอน้ำมันหน่อย
อ่ะยกไป
นี่แทนไหมครับ
ลูกไก่แล้ว
อร่อย
อร่อยนะลูกนะ แล้วแต่หนูเลยนะ
2 นาทีสุดท้าย
สุดท้าย
เอาจริงนะค่อยกินอ่ะค่อยกินอ่ะค่อยเอาไปราดตรงนั้น
นี่ใช่ไหมครับ
โอเค
อุ้ยใส่หมูฉ่ำๆไปเลยเนาะ
ทำไมดูทำอร่อยกว่าตรงลงเลย
ลองนะครับ
โอเค
ฉันบอกเลยนะว่าสนุกสนานมากฝั่งนี้พี่ไก่วรายุฑนะ ได้เข้าไปช่วยน้องพัตเตอร์
เก่ง หั่นแบบเป็นพ่อครัว เรารู้ว่าอะไรผสมอะไรทำยังไงเราบอกเขา แล้วเขาทำได้หมด
หนูคิดว่ามาระไม่น่าสุกทัน
เออ
แต่ทัน
เดี๋ยวมารู้ไม่รู้ว่าทันหรือไม่ทันเราก็ลุ้นอยู่เนี่ยนะ
ในฝั่งนี้เป็นไงคะ
ฉันว่าน้ำซุปเส้นหมูว่าดี รสชาติไม่รู้
เออ
จากขมน้อยขมมากจากเปรี้ยวน้อยเปรี้ยวมาก ต้องรอติดตามสักครู่ค่ะ
เธอเห็นทุกอย่าง เธอเห็นทุกอย่าง
แต่ฉันไม่ได้ช่วย
20 วิสุดท้าย
ทีนี้หนูหมั่นชิมนะ
แป๊บเดียว
ปิดเลย
หมดเวลา
สีเขียวจะเป็นทีมแรก สีแดง
ปิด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 ฝาก่อน
สีแดงเสร็จเป็นทีมที่สองเอาไปว่าโอ้ยทำกันฉิวเฉียดเลยถึงวิสุดท้ายนะครับ และตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ และตอนนี้นะครับเรามี gift set นะฮะ จากน้ำพริกเผาตาแม่ประนอมนั่นเองนะครับ เป็น gift set นะฮะตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยมอบให้ทั้งสองท่านเลยครับผม
เดี๋ยวกลับไปทานที่บ้านนะครับไปทานที่บ้าน
ขอบคุณครับ
แล้วพร้อมกันไหมครับ โอเค และเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชิมกัน
อะไรอ่ะ
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
กลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่ โอ้โห ใช้เวลาแบบวิสุดท้ายทั้งคู่เลยแต่คนที่เสร็จก่อนคือทีมนั่นเองนะฮะ ทำไมครับทำไมเรา
ฉิวเฉียด
ไม่พอดีผมทำอาหารไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าติดขัดนิดหน่อยครับ
พัตเตอร์คุณน่ากลัวมากเลยนะตอนที่คุณหั่นมันคือเชฟเลยนะ
ใช่
และซึ่งเขาเป็นเชฟจริงๆด้วย
โอ้ยอย่าทำอย่างนั้นเลยฮะ
มา
มึงเอาไปไหนไปสืบอยู่ในรายการ
เมื่อกี้
แล้วพัตเตอร์เป็นเชฟจริงไหมคะ
เป็นในเรื่องครับ
ไปเรียนในเรื่อง
ไปเรียนในเรื่อง
เรียนเห็นไหม
พัตเตอร์ครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
หมาละจ้า
หมาละจ้า เฮ้ย
มาแล้วจ้าคือมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า
มาจ้ามาละจ้า
เป็นยังไงล่ะจ้า
มาแล้วจ้า
สุกไหมนะจ้า ไม่กล้าดูเลยอะ
มึงไม่กล้าดูกลัวไม่กล้ากิน
ไม่อยากเชื่อว่าเด็กอายุ22จะทำได้ขนาดนี้
ไม่เขาเรียนเชฟมานะคุณ
แปลกไม่เคย
อีกนิดค่ะ
ไม่เคยเห็นเมนูนี้นะ
ไม่มีค่ะ
หอมตะไคร้ หวาน
โอ้โหมะระล้วน
หวานของเขามากินกับมะระขม
ขม
อ้าว อันนี้ต้องใส่น้ำจิ้มไม่มากมันจะหวาน
มันหวาน
ถ้าใส่น้ำจิ้มมาก
ไส้มันเข้มอยู่แล้ว
ต้องเติมพริก
ไส้มันเข้ม
แต่ถือว่ามาทิศทางดีแหนมกับตะไคร้อร่อยจริง
อร่อย
กินตะไคร้แล้วดียุงไม่กัด
แต่ตะไคร้เข้าไปมันจะหอมขึ้นมา
ว่ายุงไม่กัด
แต่ถ้ากินตะไคร้ไปแล้วถ้ายุงกัดฉันตบเธอแทนยุงฉันตบเธอแทนยุง
ยังไม่บอกว่าดี
ยังไม่บอกเดี๋ยวดูขอดูผู้ต่อสู้ก่อน
ก็ลุ้นอันนี้แหละลุ้นว่า
ลุ้นแค่อย่างเดียวเลย
ไม่เลว
ไส้
ก่อนเลยไหมครับ
มาซีต้า
ชีต้าครับ
กลัวไม่กลัว
ชีต้าครับและเมนูนี้มีชื่อว่า
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำคนทำแซ่บครับ
โอ้ก๋วยเตี๋ยวไม่แซ่บแต่คนทำแซ่บนะ
คนทำแซ่บ
เส้นมันบวมต้อง
ทำไมก็จืดขนาดนี้เนาะ
เส้นหน่อยนะเส้นบวม
มันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราว่ากันเรื่องรสชาติ
เราเอาถึงรสชาติเนาะ
มันนานนะมัน
ถ้าพี่ธงชิมแล้วอร่อยพี่ธงจะเอาสูตรนี้ไปปรับปรุง
เลยไหมครับ
เลยนะ
ได้ไหมครับ พี่เขาไม่ตอบ
มา
ไป
พร้อมกัน1 2 3โอ้ยแต่สีมันจัดจ้านเลยนะดูแบบรสชาติมันดูแบบ
ทำไมไม่เผ็ดวะ
น่าจะเป็นพริกปลอม
แต่รสชาติสวนทางกัน รสชาติสวนทางกับหน้าตา
แปลกอ่ะ
มันนิ่งอ่ะ
มันแดงไม่เผ็ดมันไม่เผ็ดนะ
ไม่อร่อยนะแต่ยังไม่หยุดวางช้อนเลย
กินหารสชาติ
ยังหาไม่เจอ
หาไม่เจอยังหาไม่เจอเลยเนี่ย
อ่อนเค็ม
ถ้ากินไม่กินเส้นนะใช้ได้ แต่พอกินเส้นจืด
จืด เส้นตัดจากเส้นมันก็กระด้าง
พี่ธงออกแนวหิวอันเนี้ย ข้าวพี่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าหรอ
ถือว่าใช้ได้ จะไม่ตัดสินไม่บอกให้ว่าใช้ได้
เผ็ดละเผ็ดแล้วเริ่มเผ็ดแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะแค่พี่ผัดไทยเอาไปด้วยนะฮะ
เผ็ดแล้วเริ่มเผ็ดแล้ว
และตอนนี้นะฮะคณะกรรมการก็ชิมอาหารของทั้งสองสีแล้ว และสีที่ชนะได้แก่ ยกครับ
เนี่ยเป็นอย่างนี้
เฮ้ยเสมอกัน ทำไมครับ
มันการเสียก็ไม่ได้เสียหายอะไร ถามว่าอร่อยไหมก็ไม่อร่อย แต่เขาตั้งใจทำไหมตั้งใจทำมันก็เป็นอะไรที่กินได้ไม่ขายทิ้งไม่ยี้ ออกมาก็เลยโอเคอะ
ข้อดีข้อเสียบวกลบคะแนนแล้วอะ เสมอกัน
พอมันเป็นน้องๆทำอ่ะจนตัวน้องๆของชีต้าเนี่ยเขามีรสชาติเกือบจะอร่อยแล้วเกือบมันขาดความ นวล
เด็กทำอ่ะ
มันไม่นวลพอส่วนน้องคืออาหารจานใหม่จริงและมีความรู้สึกมันโดดเด่นมากมันก็เลยแบบบวกลบคูณหารแล้วผัดกันรับผัดกันลุก
ก็เลยเสมอกันนั่นเองนะฮะเอาละเข้าไปชิงแจ็คพอตทั้งคู่หาร2ครับ เย้เข้าไปชิงแจ็คพอต2คนแบบนี้หาร2นะฮะกติกาง่ายๆครับเราจะมีตั้งแต่0 บาทถึง 20,000 บาทนะส่วน55ตรงนี้ไม่ใช่เงินรางวัลแต่เป็นหัวเราะสมน้ำหน้านะครับ
จะได้ปะวะ
ส่งตัวแทน1คนครับหมุนลงแรงๆได้เลย
จริงป่ะ
จริงจริง
เอาจริงเหรอ
แรงๆเลยนะ
แรงสวัสดีครับ
เฮ้ย
คุณพระคุณพระไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเกือบหมื่น โอ้ยเกือบหมื่น
2,000 บาทหาร2คนละบาท สุดท้ายครับให้ทั้งสองท่านฝากผลงานกันหน่อยครับ
ชีต้านะครับชวนพิพัฒน์พจีนะครับพวกเรามาจากเรื่อง
เสิร์ฟรัก
Lucky Love นะครับของ My Universe Project นะครับ
พัตเตอร์ครับ ฝากอะไรอีกหน่อยไหม
พวกเราเนี่ยจะมีบทเพลงประจำซีรีส์นะครับมีชื่อว่าเพลงเหมือนกันใช่ไหม
ร้องสิร้องสิ
เธอจะเป็นอย่างฉันไหม ร้อนรุ่มรุ่มวนวนในใจอย่างฉันหรือเปล่า ทุกอาการแสดงทำเธอหวั่นไหวแค่ไหน รู้สึกดีเหมือนกันไหม จะได้คำนวณโอกาสในหัวใจ
โอ้ยเสียเบียดตลอดเลย
โอ้โห ได้เลยฮะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านมากๆ
ขอบคุณครับ
เอาละครับแล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 8:15 วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงพี่ธง
ฉันมีลางสังหรณ์ว่าวันนี้จะต้องเจอผู้ชายหล่อๆสองคน
พูดทำไมพี่รู้อ่ะ
พี่ธงจริงๆเนาะ
แม่นมากพี่ธง
ครับ
พี่ธงไม่ล้างไข่เหรอ
โอ๊ย แรงมากไข่เยี่ยวมาบ้านเขาล้างเหรอ
โอ๊ยเปรี้ยว สุดยอดค่ะใครป่วยอ่ะ ขออนุญาตค่ะ